รัฐบาลอิสราเอลได้มีการส่งเครื่องบินขับไล่กว่า 10 ลำเข้าไปโจมตีเป้าหมายกว่า 200 จุดตลอดค่ำคืนที่ผ่านมาในเขตเมืองกาซาซึ่งถูกกลุ่มฮามาสใช้เป็นฐานในการยิงจรวดเข้ามาโจมตีดินแดนของอิสราเอลกระทรวงสาธารณสุขรายงานตัวเลขผู้เสียชีวิตล่าสุดในฝั่งปาเลสไตน์อยู่ที่ไม่ต่ำกว่า 900 คน บาดเจ็บอีก 4,600 คน ขณะที่กองทัพอิสราเอลแถลงยอดผู้เสียชีวิตในฝั่งอิสราเอลเพิ่มขึ้นเป็น 1,200 คน และมีผู้บาดเจ็บราว 2,700 คน เหยื่อส่วนใหญ่เป็นพลเรือน ซึ่งถูกยิงตายในบ้านตัวเองตามท้องถนน หรือแม้แต่ในงานเต้นรำกลางแจ้ง และยังมีชาวอิสราเอลรวมถึงชาวต่างประเทศอีกจำนวนหนึ่งถูกกลุ่มฮามาสจับไปเป็นตัวประกัน ล่าสุดโยอัฟ กาลัน รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมอิสราเอลกล่าวกับบรรดาทหารใกล้ๆกับแนวรั้วที่กั้นชายแดนอิสราเอลกับฉนวนกาซาโดยบอกว่าฮามาสต้องการความเปลี่ยนแปลง พวกเขาจะได้มัน สิ่งที่เคยอยู่ในกาซาจะไม่มีอีกต่อไป เราได้เริ่มปฏิบัติการโจมตีทางอากาศแล้ว และต่อไปเราก็จะจู่โจมภาคพื้นดิน เราสามารถควบคุมพื้นที่ไว้ได้ และเราอยู่ระหว่างการปฏิบัติการโจมตี ซึ่งมีแต่ยกระดับขึ้นเรื่อยๆ อิสราเอลถอนทหารออกจากฉนวนกาซาเมื่อปี 2005 หลังจากที่ยึดครองมานาน 38 ปี แต่ยังคงใช้มาตรการปิดล้อมต่างๆ อยู่หลังจากที่กลุ่มฮามาสก้าวขึ้นมาปกครองพื้นที่ในเมื่อปี 2007 ล่าสุดรัฐบาลอิสราเอลได้ประกาศมาตรการปิดล้อมแบบเบ็ดเสร็จ ซึ่งจะทำให้มีการตัดน้ำไฟฟ้าเชื้อเพลิงและอาหารที่เข้าไปยังดินแดนแห่งนี้